ท่านใดที่ไม่เคยปลูกทุเรียนต้นใหญ่นะครับ อยากจะลองดูนะครับ ว่าปลูกต้นเล็กแล้วไม่รอดนะครับ ต้นใหญ่วงเหล็กแบบนี้นะครับ ไม่เสริมรากนะครับตอเดียวนะครับ ผม ปกติ 15,000นะครับ คลิปนี้นะครับ ราคาพิเศษคิด 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับ แถมต้นเข่งต้นละ 2,000 ให้อีก1ต้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ต้นที่แถมก็จะเป็นหมอนทองก็ได้หนามดำก็ได้นะครับ ราคา 2,000 แถมให้อีก1ต้นครับ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ 0917938000 นะครับ เบอร์ผมแล้วก็ 0863833061 ครับ วิธีการปลูกการดูแลนะครับ สามารถถามผมได้ตลอดนะครับ ผมแนะนำให้ท่านถ่ายรูปส่งผ่านทางไลน์มานะครับ อันนี้ไม่ได้รวมค่าขนส่งนะครับ ลูกค้าต้องมีรถมารับเอง หรือจ้างรถไปส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง แต่ว่าต้นเนี้ยหนักประมาณ 300ถึง350 โลนะครับ จะต้องมีเครื่องมือยกลงนะครับ ถ้าท่านใดจะใช้หลายต้นยังไงก็ ใช้รถเฮียบได้ หรือใช้รถแมคโครนะครับ ยกลงได้นะครับ ผม ตามนี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ